งัยแนท่องเที่ยวสุรินทร์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเดินทางท่องเที่ยวสุขใจไปกับโปรแกรม One Day Trip งัยแนท่องเที่ยวสุรินทร์นะคะ ก่อนอื่นนะคะที่ฉันขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะที่ฉันมีชื่อว่านางสาวนุไรนีมังมุซอหรือสามารถเรียกสั้นๆว่าไกด์ดาค่ะ วันนี้นะคะไกด์ดาและ staff นะคะ รับหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกและให้ข้อมูลแก่ทุกท่านตลอดรายการนำเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ การเดินทางในครั้งนี้นะคะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือโชเฟอร์ใจดีของเรานะคะ คุณลุงธารารัตน์เบาๆนะคะ ผู้มีประสบการณ์การขับรถมากกว่า 10 ปีนะคะ ด้านบนศีรษะของท่านนะคะ จะเป็นช่องเก็บสัมภาระและช่องปรับอากาศค่ะ หากท่านรู้สึกเมื่อยเบาะของเรานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าสามารถที่จะเปิดใช้งานและเอนปรับเบาะได้ตามสะดวกเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะจะอยู่ทางด้านหลังสุดของรถทัวร์ค่ะ ในนามตัวแทนของบริษัท C Grand Tour นะคะ ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเดินทางมากกว่า 22 ปีนะคะ ขอขอบคุณลูกทัวร์ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เลือกเดินทางกับเราในวันนี้ค่ะ เราจะทำให้ทุกท่านนะคะมีประสบการณ์ 1 วันเต็มๆที่สุดแสนจะประทับใจ และไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ โดยโปรแกรมทัวร์ของเราในวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปตะลุยที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานนะคะ ชมความงามของปราสาทศรีขอรภูมิค่ะ ต่อด้วยการไปยังหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงหัตถกรรม หมู่บ้านทอผ้าไหมในบ้านท่าสว่างค่ะ และปิดท้ายด้วยการชมการแสดงความน่ารักของน้องช้างที่ศูนย์คชศาสตร์ศึกษานะคะ พร้อมเดินทางชมแลนด์มาร์คในโครงการของช้างที่หมู่บ้านช้างเลี้ยงใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ โดยเราจะถึงที่ปลายทางแรกนะคะ ในเวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ขอให้ลูกทัวร์นะคะทำตัวให้สบายและเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปด้วยกันในวันนี้นะคะ ทางเราขออนุญาตแจกสายรัดข้อมือและแจ้งข้อควรรู้ ข้อควรปฏิบัติคร่าวๆในการเดินทางในครั้งนี้นะคะหนึ่งนะคะ ในกรณีที่หลงทางหรือประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน กรุณาติดต่อได้ติดต่อไกด์เลยนะคะ หรือโทรไปยังเบอร์ที่มีอยู่บนสายรัดข้อมือค่ะ 2 หากลูกทัวร์ท่านใดนะคะ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแพ้อาหารหรือต้องการความช่วยเหลือนะคะ กรุณาแจ้งให้ทางเราทราบนะคะ 3ขอให้ลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ รักษาเวลาตามที่ได้นัดหมายไว้ค่ะ 4 นะคะ กรุณาตรวจเช็คทรัพย์สินและสัมภาระของท่านตลอดในการเดินทางค่ะ 5 นะคะ เนื่องจากในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 นะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ สวมใส่แมสตลอดเวลาที่อยู่บนรถทัวร์ค่ะ 6 นะคะ ไม่สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์ขึ้นมาบนรถทัวร์ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วออกเดินทางกันได้เลยค่ะ ดิฉันนะคะขออนุญาตแจกอาหารเช้า น้ำดื่มและแบบสำรวจ เมนูอาหารเมนูรับประทานมื้อที่อาหารมื้อเที่ยงค่ะของลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ เนื่องจากเวลาทริปของเรานะคะ มีเวลาที่จำกัดนะคะ ทางเราจึงได้กำหนดเมนูอาหารไว้ให้เพื่อที่จะได้กระชับเวลา โดยเมนูนะคะมีดังนี้ค่ะ ผัดไทยข้าวผัดไก่กระเพราไก่ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ ในส่วนของอาหารมื้อเที่ยงนะคะ จะไม่ได้อยู่ในราคาที่ลูกทัวร์ได้ชำระไปก่อนหน้านี้ ดังนั้นลูกทัวร์จะต้องชำระอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะลูกทัวร์ทุกท่านดิฉันชื่อนางสาว Thadarat Seerisa หรือเรียกสั้นๆว่าไกด์ใบหยกก็ได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นผู้ดูแลทุกท่านตลอดการเดินทางไปยังสถานที่แรกของเราค่ะ และในขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่แรกของเรากันแล้วนะคะ ด้านหน้าของทุกท่านนั่นก็คือปราสาทศรีขอรภูมิค่ะ หรือเรียกอีกชื่อตามภาษาท้องถิ่นว่าปราสาทระแงงนั่นเองค่ะ ซึ่งนักโบราณคดีมีความเชื่อกันว่าปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 17 ค่ะ ซึ่งตรงในสมัยของศิลปะนครวัดพอดีเลย มีอายุราวประมาณ 1,000 ปีค่ะ ซึ่งสามารถดูได้จากลวดลายบนกรอบประตูนะคะ และทับหลังของปราสาทพระประธานค่ะ โดยปราสาทแห่งนี้นะคะ มีความแตกต่างจากปราสาทสมัยนครวัดนั่นก็คือวัสดุที่นำมาสร้างปราสาทค่ะ เราจะเห็นได้ว่าปราสาทแห่งนี้นะคะ อาจสร้างจากอิฐค่ะ ซึ่งแตกต่างจากปราสาทในสมัยนครวัดนะคะ ที่มักนิยมสร้างด้วยหินทรายทั้งหมดค่ะ ปราสาทศรีขอรภูมิได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปราสาทของโบราณที่มีความงดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ด้วยลักษณะของตัวปราสาทนะคะ เป็นปรางหมู่ 5 องค์ค่ะ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง โดยปรางประธานมีความสูงประมาณ 32 เมตร ก่อสร้างด้วยอิฐทั้งหมด และหากทุกท่านสังเกตดีๆนะคะ ในรอบตัวบริเวณปราสาทจะมีคูน้ำล้อมรอบอยู่ค่ะ ทั้ง 3 ด้าน ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นทางเข้าให้เราได้เข้าชมค่ะ ต่อไปไกด์จะพาทุกท่านเข้าชมไฮไลท์เมื่อเรามาปราสาทศรีขอรภูมิแล้วต้องห้ามพลาดนะคะ นั่นก็คือภาพทับหลังหินแกะสลักรูปศิวนาฏราชค่ะ มันคืออะไรนั่นเหรอคะ มันคือภาพการไล่ลำของพระศิวะที่มีความสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากค่ะ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูนะคะ เชื่อกันว่าพระศิวะจะไล่ลำตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งการไล่ลำนี้จะมีทั้งการสร้างและการทำลายสิ่งต่างๆ และแต่ช่วงเวลานั้นๆด้วยค่ะ บนแท่นมีหงส์แบก3ตัวอยู่เหนือเศียรพระเกียรติมุข มีรูปพระพิฆเนศ พระพรหม พระวิษณุ และนางปารวตีอยู่ด้านล่างค่ะ นอกจากนี้ยังมีภาพสลักนางอัปสรถือดอกบัวอยู่2ตนค่ะ ที่บริเวณเสาด้านข้างของซุ้มประตู มีลักษณะคล้ายกับที่นครวัดที่ประเทศกัมพูชา และเชื่อว่าคงไม่มีศิลปะแบบนี้ที่ปราสาทศิลปะขอมของโบราณแห่งใดในประเทศไทยอีกเลย โอเคค่ะ ต่อจากนี้ไก่จะให้ทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ เก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะ แต่ไกด์ขอความกรุณาทุกท่าน โพสภาพอย่างสุภาพเหมาะสมกับสถานที่ด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ และในระหว่างเยี่ยมชมนะคะ ขอความกรุณาทุกท่านไม่สัมผัส ไม่ปีนป่าย และไม่เคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆภายในบริเวณปราสาทค่ะ และขอความกรุณาไม่ส่งเสียงดังเพื่อไม่เป็นการรบกวนของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆนะคะ ทุกท่านสามารถใช้เวลาได้จนถึงเวลา 10:10 และมาพบกันที่นี่ได้อีกครั้งค่ะ และหากท่านใดอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถเรียกไกด์ได้ตลอดนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ โอเคค่ะ ขอให้ลูกทัวร์ทุกท่านเช็คสมาชิกรอบข้างด้วยนะคะ ว่ามากันครบหรือยัง ถ้ามากันครบแล้วเราจะเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป แต่ก่อนอื่นเราจะแวะรับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านซิดนีย์คานารีค่ะ ทางร้านเตรียมอาหารมื้อพิเศษให้ลูกทัวร์ทุกท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเมนูนั้นท่านจะได้รับตามที่ท่านได้ตอบกลับแบบสอบถามในช่วงแรกไปนะคะ และหากใครยังไม่ได้แบบสำรวจเมนูให้มาลงชื่อกับไกด์ได้ที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ เมื่อทุกท่านรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ต่อไปไกด์น้ำขิงจะเป็นผู้ดูแลทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกันบ้างนะคะ นั่นคือหมู่บ้านทอผ้าไหมบ้านท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันภาสินีหรือเรียกว่าไก่น้ำขิงนะคะ ค่ะตอนนี้เราได้มาถึงหมู่บ้านทอผ้าไหมบ้านท่าสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องงานหัตถกรรม หมู่บ้านท่าสว่างแห่งนี้ถือเป็นต้นตำรับการทอผ้าไหม ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ เพราะที่นี่ได้รับการยกย่องให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงหัตถกรรมผ้าไหมแห่งเดียวของประเทศไทยค่ะ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่มีฝีมือในการทอผ้าไหมโบราณทำให้ผ้าไหมที่นี่กลายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้นะคะ ผ้าไหมของที่นี่ถือเป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวของประเทศเชียวค่ะ เดี๋ยวไกด์จะพาทุกท่านไปชมสาธิตวิธีการทอผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของที่นี่กันนะคะ เชิญทุกท่านไปที่ด้านนี้กันได้เลยค่ะ ค่ะผ้าไหมที่นี่มีการออกแบบลวดลายที่ละเอียด สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ มีจุดเด่นพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่ใช้เส้นไหมที่เรียกว่าไหมน้อย เป็นเส้นไหมขั้นหนึ่งที่มีความละเอียด นุ่มนวล การสาวและการทอทำได้ยากมากๆเลยค่ะ กลุ่มแม่บ้านที่นี่นะคะ จะเลือกเส้นไหมน้อยที่เล็กและบางเบานำมาผ่านกรมวิถี การฟอก ต้ม แล้วย้อมด้วยสีธรรมชาติ โดยแม่สีหลักสามสีนั่นก็คือ สีแดงจากคลั่ง สีเหลืองจากแก่นแกแล และสีครามจากเมล็ดครามค่ะ ทุกท่านจะเห็นว่าไหมน้อยจะมีลักษณะเป็นผ้าไหมเส้นเล็ก เรียบและนิ่ม เวลาสวมใส่จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย นอกจากนี้นะคะ การทอผ้าไหมของที่นี่ยังมีกลวิธีการที่สลับซับซ้อน และเป็นวิธีที่ยากมาก ซึ่งต้องใช้ความสามารถและความชำนาญจริงๆค่ะ เชิญทุกท่านมาด้านนี้กันต่อนะคะ ที่นี่คือโรงทอผ้าไหมจันโสมา เป็นโรงทอผ้าไหมตามรูปแบบราชสำนักโบราณ ด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้นะคะ เป็นวิธีการทอผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของที่นี่ที่เรียกว่าการทอผ้ายกทองแบบโบราณภาษานั่นเองค่ะ มีวิธีการทอที่ซับซ้อนหลายขั้นตอน ต้องใช้คนทอ 3-4 คน จึงจะสามารถผลิตผ้าไหมหนึ่งผืนได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีรูปแบบการทอผ้าไหมที่พิเศษอีกอย่างคือ การทอผ้ามัดหมี่พร้อมยกดอกไปในตัว ให้ได้ผ้าไหมเป็นผ้าเนื้อแน่นดูแล้วมีคุณค่า ซึ่งการทอผ้าเช่นนี้มีที่เดียวในประเทศไทยค่ะ ทุกท่านสามารถเดินชมและเลือกซื้อผ้าไหมไว้ใช้ส่วนตัว หรือเป็นของฝากก็ได้นะคะ ทุกท่านสามารถเดินชมผ้าไหมและชมวิถีชีวิตของคนที่นี่ตามสบายเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ เราจะนัดเจอกันที่นี่ณทางเข้าเวลาเที่ยง 50 นาทีนะคะ เชิญทุกท่านตามอัธยาศัยกันได้เลยค่ะ
สวัสดียามบ่ายทุกท่านค่ะ บ่ายนี้นะคะ ก็พบกับดิฉันนางสาวรัติมาก้านอินนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าไกด์หน้ามนคนน่ารักไกด์ลูกหมีค่ะ เที่ยวสุรินทร์ทั้งทีนะคะ โปรแกรมของเราในวันนี้นะคะ ก็คงไม่พลาดที่จะพาลูกทัวร์ทุกท่าน มาพบกับความน่ารักของน้องช้างกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงยังที่หมายสุดท้ายสำหรับทริป one day ไงในท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ด้านหน้าของทุกท่านที่เห็นตอนนี้นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์คชศึกษาค่ะ หรือที่หลายท่านคงจะเคยรู้จักในชื่อหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในกันนั้นนะคะ ไกด์นะคะขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ กรุณาสวมแมสและเว้นระยะห่างเมื่อต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่จำกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลานแสดงช้างนะคะ แล้วก็ พิพิธภัณฑ์ช้างค่ะ ค่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะ เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ
1 hour later.
ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ชมการแสดงน้องช้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการแสดงของน้องช้าง ที่ศูนย์คชศึกษานะคะ ก่อตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นที่อยู่และก็เป็นที่เลี้ยงดูช้างนะคะให้ความช่วยเหลือช้างในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพนะคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อลดปัญหาควานช้างนำช้างออกไปเร่ร่อนนะคะก็ให้เกิดปัญหาต่อภาพลักษณ์ของช้างไทย ในปัจจุบันนะคะมีช้างอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณ 200 กว่าเชือกค่ะทำให้ที่นี่ได้ชื่อว่ามีช้างมากที่สุดในโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางจังหวัดก็ได้พัฒนาให้ที่นี่นะคะ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิง วิถีชีวิตระหว่างคนกับช้าง อย่างที่เราได้มาเยี่ยมชมกันในวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวไกด์นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูดาราช้างกันค่ะ ค่ะ และช้างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เราเรียกว่า ช้างที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีชื่อว่าพลายทองใบค่ะ ปัจจุบันมีอายุ 53 ปีค่ะ เป็นช้างเพศผู้รูปร่างสูงนะคะเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีงาที่ยาวนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในช้างที่มีลักษณะที่สวยงาม มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์ ทุกท่านสามารถยืนถ่ายรูปคู่กับพลายทองใบได้นะคะ แต่ห้ามยื่นมือหรือเข้าใกล้พลายทองใบเด็ดขาดค่ะ ตอนนี้ไกด์คิดว่าเราน่าจะถ่ายรูปกันเต็มที่แล้วนะคะ เราจะไปยังจุดต่อไปกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อของชาวกุยที่เลี้ยงช้างที่นี่กันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ด้านข้างดิฉันนะคะ เราจะเห็นว่ามีสิ่งก่อสร้างที่เราเรียกว่าศาลประกำค่ะ เป็นสถานที่ที่เก็บเชือกประกำนะคะสำหรับใช้คล้องช้างป่าในสมัยโบราณ เชือกประกำนี้นะคะทำมาจากหนังควาย3เส้นค่ะ หมอช้างนะคะจะนำมาควั่นกันเป็นเกลียวนะคะ จนได้ความยาวประมาณ 20-40 เมตรค่ะ โดยที่ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะทำเป็นบ่วงบาศค่ะ เอาไว้สำหรับคล้องขาช้าง โดยที่เชือกประกำถือว่าเป็นของสูงสำหรับชาวเลี้ยงช้างนะคะ เป็นสิ่งมงคลมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่สถิตของผีบรรพบุรุษค่ะ ศาลประกำนะคะมีความสำคัญต่อความเชื่อของชาวกุยที่นี่เป็นอย่างมากค่ะ เพราะในสมัยโบราณเนี่ยคนเลี้ยงช้างที่นี่เนี่ยเขาเชื่อว่าก่อนที่จะออกไปคล้องช้างป่าเนี่ยจะต้องมีการเซ่นไหว้ผีประกำเพื่อความเป็นสิริมงคลและความประสบความสำเร็จในการคล้องช้างค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคนที่นี่ก็ไม่ได้ออกไปคล้องช้างป่ากันแล้วนะคะ แต่ก็ยังให้ความสำคัญกับพิธีนี้อยู่ อันจะเห็นได้จาก คนชาวกุยที่นี่นะคะ เมื่อเขาจะมีกิจกรรมใหญ่ ๆ อะไรเนี่ยเขาก็จะ ทำพิธีเซ่นไหว้ผีประกำก่อนเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชหรืองานขึ้นบ้านใหม่ กระทั่งลูกหลานที่เข้าไปทำงานในกรุงเทพเมื่อกลับบ้านเกิดเนี่ยเขาก็จะมีการทำพิธีนี้อยู่ค่ะ และสถานที่ต่อไปที่ไกด์จะพาทุกท่านไปเข้าชมนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ช้างค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราจะเรียกว่า Elephant Museum ค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างจากอิฐแดง เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ตั้งอยู่ภายใต้โครงการโลกของช้างหรือ Elephant World ค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่ เยี่ยมชม เป็นที่จัดแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างชาวกุย แล้วก็สัตว์ประจำชาติอย่างช้างค่ะ ที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานถึง3ศตวรรษด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์ก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการ และแกลเลอรี่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพิธีกรรม รวมถึงวัฒนธรรมของชาวกุยที่มีร่วมกันระหว่าง ช้างค่ะ ต่อจากนี้นะคะไกด์จะให้เวลาทุกท่านได้เดินชมสถานที่แต่ละส่วน นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านยังสามารถทำกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งแท็กซี่ช้างนะคะ การให้อาหารช้าง หรือว่าจะเป็น ถ่ายรูปคู่กับช้างค่ะ สามารถเดินไปขึ้นที่ Brick Tower นะคะ หรือว่าจะเป็นการไปเดินที่Elephant Stadium ค่ะ แต่กรุณาอย่าเข้าใกล้ช้างโดยที่ไม่เห็นควานช้างอยู่ด้วยนะคะไกด์จะขอนัดเวลาทุกท่านอีกทีที่เวลา 15:30 น.เจอกันที่ประตูทางเข้าค่ะ และโปรดรักษาเวลาตามที่ไกด์ได้แจ้งนัดหมายก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ค่ะ เชิญตามสบายได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสถานที่สุดท้ายของเราในวันนี้ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกทัวร์ก็มาครบกันแล้ว แต่ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ ไกด์รบกวนลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ กรุณาสำรวจตรวจเช็คทรัพย์สินของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถแจ้งไกด์ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เชิญทุกท่านขึ้นรถได้เลยค่ะ
มาจะกลับด้วย ไปอยู่ตลาดรอนี่ด้วย อุ้มเป็น
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกทัวร์ที่น่ารักทุกท่านอีกรอบนะคะ การเดินทางของเราในวันนี้ก็ใกล้สิ้นสุดลงแล้ว เป็นไงกันบ้างคะกับ one day trip ของเรา ค่ะและการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เดินทางไปครบทุกจุดหมายปลายทาง ตามโปรแกรมที่ทางทัวร์ได้กำหนดแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่เราได้เรียนรู้ทั้งประวัติศาสตร์ โบราณสถานที่สำคัญ งานฝีมืออย่างการทอผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์ตลอดไปจนถึงการได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวสุรินทร์กับช้าง ต้องขอขอบคุณลูกทัวร์ทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจในการร่วมเดินทางกับเราในนามบริษัท Seas Grand Tour นะคะ เราเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ เดินทางร่วมกับทุกท่านในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณ staff ทุกท่านนะคะที่ได้คอยให้ความช่วยเหลือและก็ขอบคุณโชเฟอร์ที่คอยนำทางให้เราถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็ขอบคุณไกด์ใบโยกไกด์ลูกหมีแล้วก็ไกด์น้ำขิงนะคะ ที่ได้คอยให้คำบรรยายและให้ข้อมูล ให้ความรู้แต่ละสถานที่ให้แก่ลูกทัวร์ให้ได้รับฟังค่ะ การเดินทางในครั้งนี้นะคะ จะไม่เกิดขึ้นเลย หากไม่ได้รับความไว้วางใจจากทุกท่านในที่นี้ และไกด์ดาเองก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังคงรอส่งทุกท่านให้ถึงจุดหมายปลายทาง หากผิดพลาดประการใดนะคะ ทางบริษัทซีสแกรนทัวร์ของเรานะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราสัญญาค่ะว่าเราจะนำข้อผิดพลาดในครั้งนี้ไปปรับปรุงให้ดีขึ้นในครั้งถัดไปค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ไกด์ดาก็ขอฝากทุกท่านในที่นี้หากต้องการจะเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวใหม่ๆอีกครั้ง อย่าลืมบริษัทซีแกรนทัวร์ของเราให้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ